มีอีกที่หนึ่งนะคะที่จังหวัดกาญจนบุรีเป็นเหตุการณ์ระทึกเพลิงไหม้โรงงานผลิตน้ำมันชีวภาพ
ไหม้
นี่คุณผู้ชมดูนะคะ
ในโรงงาน
โอ้โหกลางวันแสกๆคนงานก็ทำงานอยู่ด้วยเรียกว่า
ครับ ไบโอเทค
สี่สิบ ชีวิตเนี่ยต้องหนีตายกันอลหม่านเลยนะคะเนี่ยภาพที่เห็นนะเป็น
อินดัสทรีจำกัด เป็นโรงงาน
ภาพขณะที่เกิดเพลิงไหม้โรงงานผลิตน้ำมันชีวภาพในพื้นที่หมู่
เผายางรถยนต์
หก ตำบลกลอนโดอำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรีนะคะอย่างที่เห็นในภาพเปลวเพลิงกำลังเผาไหม้
เกิดเหตุเพลิงไหม้ ในโรงงาน
คือเหตุเนี่ยมันเกิดจากเผาไหม้อยู่ภายในถังหลอมล้อยางรถยนต์เก่านะคะคือมันเหมือนรั่วออกมาแล้วก็ลุกลามมาที่กองยางรถยนต์ที่วางอยู่ที่พื้นนะคะกลุ่มควันสีดำคละคลุ้งทีเดียวเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเวลาบ่ายโมงของเมื่อวานนี้นะคะตอนที่คนงานกว่า
ไบโอเทค อินดัสทรีจำกัด เป็นโรงงาน เผายางรถยนต์ ขณะนี้นะครับ
สี่สิบคนเนี่ยกำลังทำงานกันอยู่เลยเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็ต้องระดมรถน้ำสิบคันค่ะเข้ามาระงับเหตุก็ใช้เวลาไปเกือบหนึ่งชั่วโมงนะถึงจะควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้ไปตรวจสอบสาเหตุค่ะเขาบอกว่าเกิดจากถังหลอม
เพลิงไม่สามารถควบคุม ได้ กำลังประสาน หน่วยงานที่มีเคมี เหตุเกิดในพื้นที่หมู่หกตำบลกอนโดนอำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรี
ยางรถยนต์เก่าในโรงงานเนี่ยมันชำรุดมีรอยรั่วก็เลยทำให้เปลวเพลิงที่อยู่ข้างในถังเนี่ยนะมันลุกลามออกมาข้างนอกแล้วก็ลามไปที่พื้นที่ในตัวโรงงานต้องใช้โฟมในการดับเพลิงนะคะ
ได้การสนับสนุนรถน้ำจาก องค์การบริหารส่วนตำบลกอนโดนและเทศบาลตำบลด่านมะ
ไปสอบถามผู้จัดการโรงงานที่เกิดเหตุเนี่ยบอกว่าโรงงานแห่งนี้ประกอบกิจการนำเอายางรถยนต์เก่ามาผ่านกระบวนการหลอมเพื่อผลิตเป็นน้ำมันชีวภาพกับผงคาร์บอนทีนี้ตอนเกิดเหตุคนงานก็กำลังทำงานกันอยู่ไม่ได้เห็นไม่ได้สังเกตอะไรแต่ถังหลอมถังที่หกอยู่ริมสุดเลยนะมันชำรุดคุณผู้ชม
ตอนนี้ก็ควบคุมพื้นที่ ปกครองอำเภอด่านมะขามเตี้ย เจ้าที่ตำรวจ
มันก็เลยมีเปลวเพลิงพุ่งออกมาจากข้างในนะคะแล้วก็ทำให้คนงานเนี่ยที่เห็นโอ้โหวิ่งหนีกันเอาชีวิตรอดยังถือว่าเคราะห์ดีเหตุการณ์นี้ไม่มีใครเป็นอะไรแต่ความเสียหายเบื้องต้นเนี่ยไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านบาทค่ะ
แต่ยังควบคุมเพลิงไม่ได้ เพลิงไหม้ ในโรงงาน
ตอนนี้ต้องรอคำสั่งจากอุตสาหกรรมจังหวัดก่อนครับ ตอนนี้คือให้ให้หยุดการ
การผลิตก่อนครับผม
การผลิตก่อนครับ
อืมเพราะว่ามันอาจจะเป็นรั่วเหมือนกันนะ
ใช่ครับใช่
ใช่ครับ
ไอ้สาเหตุที่เราไม่สามารถดับได้ทันทีมันเป็นเพราะอะไรฮะ
อ่า
คือที่ดับนี่คือเราต้องใช้โฟม
อืมน้ำใช้ไม่ได้เพราะอะไรครับ
น้ำใช้ไม่ได้ครับ อ่ามันมีมันเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงใช่ครับ
อืม อันนี้ก็ไหม้อยู่ประมาณ
ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมง
เกือบชั่วโมงหนึ่งอืมแต่จะไม่ไม่ได้มีใครเป็นอะไร
ใช่ ไม่มีอะไรเลย
อืม
ถือว่าเคราะห์ดีมากๆนะคะที่ไม่มีใครได้รับอันตรายซึ่งหลังจากที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยทางเจ้าหน้าที่สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดกาญจนบุรีก็เข้ามาตรวจสอบถึงสภาพถังหลอมยางรถยนต์เก่าที่อยู่ในโรงงานเพราะว่ามีทั้งหมดหกถังเสียไปหนึ่งถังชำรุดไปหนึ่งถังถึงได้เกิดเหตุการณ์แบบนี้พอไปตรวจก็ปรากฏว่าถังอื่นๆก็ชำรุดคล้ายๆกันเลยค่ะเพราะฉะนั้นก็เลยต้องสั่งให้มีการตรวจสอบแล้วก็ซ่อมแซมให้เรียบร้อยก่อนออกคำสั่งให้ทางโรงงานเนี่ยหยุดประกอบกิจการในการชั่วคราวก่อนเลยนะคะก่อนที่จะดำเนินการซ่อมแซมถังหลอมยางรถยนต์เก่าทั้งหมดให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานต่อไปได้นะคะส่วนสถานการณ์ไฟป่าในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะคุณผู้ชมล่าสุดเนี่ยพบจุดความร้อนเก้าสิบหกจุดด้วยกันแบ่งเป็นพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์ห้าสิบจุดเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระเจ็ดจุดอุทยานแห่งชาติไทรโยคสิบจุดอุทยานแห่งชาติลำคลองงูสิบเอ็ดจุดเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตกสิบสองจุดอุทยานแห่งชาติเอราวัณสามจุดแล้วก็เขตห้ามล่าสัตว์ป่าศรีสวัสดิ์สามจุดนะคะโดยเจ้าหน้าที่ด้านการบินของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ก็ได้นำเฮลิคอปเตอร์บรรทุกน้ำมาดับเปลวเพลิงที่ลุกไหม้ตลอดทั้ง หก วันที่ผ่านมาทั้งหมด ห้าสิบสี่ เที่ยวด้วยกัน รวมปริมาณน้ำเนี่ย หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน ลิตรนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ยังคงต้องเดินหน้าดับไฟป่าต่อไปอย่างต่อเนื่องค่ะ ก็จะมีเฮลิคอปเตอร์จากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่เข้ามาร่วมปฏิบัติการดับไฟป่าในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีด้วยนะคะ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ชุดเสือไฟเดินเท้าเข้าไปดับไฟป่าภาคพื้นดินอีก สอง ชุด สองร้อยหกสิบ นายด้วยกันล่าสุดค่ะจากการตรวจสอบสถานการณ์ไฟป่าก็ยังพบว่ามีปริมาณจุดความร้อนอยู่หลายจุดนะคะทำให้ภารกิจเข้าดับไฟป่าภาคพื้นดินเนี่ยก็เป็นไปด้วยความยากลำบากเนื่องจากว่าสภาพพื้นที่มันเป็นป่าทึบเนาะ
ครับ
อืม
ภูเขาก็สลับซับซ้อนเจ้าหน้าที่ไปเจอโขลงช้างอีก
อ่า
โอ้โหสามสิบตัวค่ะกำลังเล่นน้ำอยู่เนี่ยก็คือจะทำอะไรก็ต้องแบบเพิ่มความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะคะ
โอ้โหทำ ครับ โอ้โหไม่งั้นก็ป
ชุดโน้นมาลง
ัญหาของชาวบ้านเองเนาะแต่ว่าจิสด้าให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่าเมื่อวานนี้จุดฮอตสปอตทั่วประเทศนี้ตั้ง หนึ่งพันแปดร้อย กว่าจุดด้วยกันนะฮะอย่างที่เราทราบๆกันแล้วก็ถ้า
ค่ะ
พวกค่าฝุ่นเนี่ยรายจังหวัดมี
อืม
สิบสอง จังหวัดที่ค่าฝุ่นเกินมาตรฐานนะทั้ง
ค่ะ
ชัยนาทสุโขทัยพิษณุโลกนครสวรรค์พิจิตรลำพูนกำแพงเพชรเพชรบูรณ์สิงห์บุรีเลยอุทัยธานีแล้วก็
อืม
อืม
อุตรดิตถ์เนี่ยถือว่าค่าฝุ่นเนี่ยมีผลกระทบต่อสุขภาพเนาะ
อืม
ใช่
ค่ะโอ้โฮต้องบอกว่า
กรุงเทพเราก็หลายจุดเออหลายเขตเหมือน
ครับ
เออ
กัน
ทุกวันนี้ไม่ใช่ว่าแค่ตรวจสอบสภาพอากาศอย่างเดียวแล้วว่า เอ๊ะ ฝนจะตกไหม อากาศจะร้อนหรือเปล่า แต่ทุกวันนี้ต้องตรวจสอบเรื่องของค่าฝุ่นด้วย
ครับ
ค่ะ
ต้องบอกว่าวันไหนที่เราเห็นว่าอากาศเป็นสีเขียวเนี่ย โอ้หลาย
อ่า
ๆ คนรู้สึกว่ามีความสุขโล่งใจ
ครับ
อืม
แต่ว่าวันไหนที่คุณภาพอากาศเป็นสีเหลือง
ค่ะ
สีแดงเนี่ย หลาย ๆ คนรู้สึกว่า ปอดของเราล่ะ
อืม
อืม
จะเป็นอย่างไรในระยะยาวนะคะ
ใช่คือเราก็พยายามเตือนเนอะว่าถ้าสีส้มต้องแบบ
ครับนี่แหละหลาย
อืม
ลดกิจกรรมกลางแจ้งหรือให้ใส่ห่น้ากากแต่สังเกตไหมว่าเดี๋ยวนี้
ใช อืม
ครับ
ไม่ค่อยมีใครใส่หน้ากากแล้วนะ
นั่นน่ะสิเออ
อืม
เออน้อยลงมาก
นะยังไงก็ดูแลเรื่องของสุขภาพหน่อย
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ